กุ้งนี่รับรองว่าสดแน่ๆครับ สดเลยอ่ะ อืม เนื้อเด้ง หวาน อืม
สวัสดีครับทุกคน วันนี้แอดธานินก็จะพามาช้อนกุ้งนะครับ จากคลองธรรมชาติ นะครับ อ่าอันนี้ครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์นะครับ เป็นสวิง อันนี้ครับเจอละกุ้ง กำลังว่ายเลยนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ อ่าเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะได้ไหม อ่านี่เลยครับ ธรรมชาติ ล้วนๆ อ่าเดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับหนึ่งตัวได้มาแล้ว อันนี้ก็เป็นกุ้งแชบ๊วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาช้อนกันแล้วก็มาทำ เมนู แต่ว่าจะเป็นเมนูอะไรเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ แอดก็จะเดินเลาะไปตามชายคลองนะครับ เพื่อทำการช้อนกุ้ง แล้วก็ วันนี้จะช้อนแค่ทำกับข้าวสักหนึ่งมื้อก็พอนะครับ คลองนี้ก็เป็นคลองธรรมชาตินะครับ เชื่อมต่อกับทะเลอ่าวไทย ทรัพยากรทางทะเลเนี่ยที่นี่ถือว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์มากๆนะครับ ทั้งกุ้งหอยปูปลา รวมไปถึงตัวนาคแล้วก็อาเฮียหรือว่าตัวเงินตัวทองนั่นแหละครับ ที่นี่ถือว่าค่อนข้างจะเยอะมากๆ พอดีว่าแอดเดินมาตรงนี้ก็มาเห็นกับวัตถุดิบอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่เราเนี่ยสามารถจะเอาไปทำเป็นกับข้าวทานกันในมื้อนี้ได้ เห็นแบบนี้เนี่ยก็คงจะทราบกันแล้วนะครับว่าแอดธานินเนี่ยจะทำอะไรทานในมื้อนี้ ถูกต้องเลยครับ วันนี้แอดธานินจะมาผัดใบบานไม่รู้โรย หลังจากที่หาวัตถุดิบจากแหล่งธรรมชาติเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะไปเข้าครัวกันนะครับ และนี่ก็คือวัตถุดิบที่เราหามาได้จากแหล่งธรรมชาติ เมื่อเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทำเมนูนี้กันเลยครับ เริ่มจากการตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป พอน้ำมันเริ่มจะเดือดก็ใส่พริกกับกระเทียมที่เราโขลกพอละเอียดลงไปนะครับ เราก็จะผัดพริกกับกระเทียมนะครับจนมีกลิ่นเนี่ยโชยขึ้นมา จากนั้นเราก็ใส่กุ้งที่เราช้อนมาจากคลองธรรมชาติลงไปเลยนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยซอสนิดซีอิ๊วหน่อย น้ำตาลเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความหวานนะครับ รสชาติก็ขึ้นอยู่กับผู้ที่รับประทานนะครับ ส่วนแอดเนี่ยชอบรสชาติจัดจ้านเผ็ดนำเค็มนิดหน่อยหวานเล็กน้อย เพราะว่าชีวิตแอดนั้นขาดหวานไม่ได้ อันนี้แอดก็ต้องขออนุญาตเติมน้ำสต๊อกเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าแอดนั้นชอบกินกระเพราที่มันมีน้ำแฉะๆนิดหน่อย เราก็จะผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ พอเห็นว่ากุ้งเริ่มสุกแล้วเนี่ย เราก็จะใส่กะเพราที่เราเตรียมมาลงไปให้หมดเลย แอดก็จะผัดให้กระเพราเนี่ยมันสลดนิดนึงนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับกับเมนูกระเพรากุ้งสดจากคลองธรรมชาติ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ กับกะเพราของแอดธานินนะครับ ที่ได้มาจากวัตถุดิบสดๆในคลองนะครับ แล้วก็ใบกะเพราข้างๆคลองนะครับเดี๋ยวเรามาลองลองชิมกันดู กุ้งนี่รับรองว่าสดแน่ๆครับ สดเลยอ่ะ อือเนื้อเด้งหวาน อือเคี้ยวเข้าไปในกระโดดในลิ้น อืมแบบ อร่อยมาก อร่อยมาก อืมเนื้อเด้งจริงๆ เหมือนกินกินกุ้งเป็นๆกระโดดในปากรึบๆๆๆ อร่อยมากครับ ยังไงก็ต้องอร่อยนะเพราะทำเองอะกินเอง ถ้าทำเองแล้วให้คนอื่นกินเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเขาจะบอกว่าอร่อยหรือเปล่าเนาะ อร่อยจนต้องหยดนิ้ว สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังนะครับขอบคุณครับ